คนดูนับล้านพูดพม่ารัวๆ ลิลลี่ ภัณฑิลาทำแบบนี้กับแฟนคลับ ก่อนเผยสัญชาติที่แท้จริง ทำคนอึ้ง กลายเป็นคลิปสุดไวรัลที่คนแห่ดูนับล้านกันเลยทีเดียว กับความน่ารักของนักแสดงสาว เอ็กแซ็กท์ ช่องวัน ลิลลี่ ภัณฑิลา หวานใจของหนุ่มชินชินวุฒิ กับการพูดภาษาพม่ากับแฟนคลับด้วยความน่ารักและเป็นกันเอง และก่อนจากกันสาวลิลลี่ก็มีการถ่ายรูปคู่ ลิลลี่ ภัณฑิลาบอกว่ารู้สึกเขิน เห็นคนพม่าเหมือนกันและรู้สึกมีความสุข สำหรับลิลลี่นั้น เธอเป็นสาวลูกครึ่งไทยจีนพม่า และเธอสามารถสื่อสารได้สามภาษา ก็คือภาษาไทย พม่า และอังกฤษนั่นเอง